คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนบางคนเหมือนเขาเกิดมาพร้อมกับคำว่าโชคดีตลอดเวลา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ล้มแล้วก็ลุกได้ไว ในขณะที่บางคนอาจจะเป็นคุณหรือคนใกล้ตัวคุณ ขยันแทบตาย ตื่นเช้ากว่าไก่ นอนดึกกว่าใคร แต่ทำไมหนี้สินมันถึงไม่ลดลงเลย เหมือนยิ่งดิ้น ยิ่งจม เมื่อก่อนผมเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องของวาสนาครับ จนกระทั่งผมไปเจอเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของเศรษฐีชาวจีนโพ้นทะเลคนหนึ่ง ที่เริ่มจากเสื่อผืนหมอนใบ แต่กลับสร้างอาณาจักรได้ด้วยเคล็ดลับง่ายๆ ที่เขาทำทุกคืนก่อนนอน เคล็ดลับที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาท ใช้แค่เหรียญ8เหรียญกับหมอนหนุนหัวใบเก่าๆของคุณนี่แหละครับ ถ้าคืนนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังนอนก่ายหน้าผาก เครียดเรื่องเงินหมุนไม่ทัน ผมขอเวลาคุณสัก 15 นาที ลองวางความทุกข์ลง แล้วฟังเรื่องนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ อาจจะเป็นกุญแจดอกสุดท้าย ที่จะไขประตูขังความจนของคุณก็ได้ครับ เรื่องนี้มันมีที่มาที่น่าสนใจมากครับ ในสมัยโบราณพ่อค้าวานิชหรือคนเฒ่าคนแก่ เขามีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งครับว่า หมอนไม่ได้มีไว้แค่หนุนหัวนอนหลับ แต่หมอนคือคลังเก็บความฝัน และเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกความจริงกับโลกวิจิตวิญญาณ ลองสังเกตดูสิครับ เวลาเราทุกข์ใจเราทำยังไง เราเอาหัวมุดหมอนร้องไห้ เวลาเราเครียดเรื่องหนี้สิน ก่อนจะหลับเราก็เอาเรื่องพวกนั้นไปคิดวนเวียนอยู่บนหมอน โบราณเขาถือว่าถ้าเราเอาขยะหรือความเครียดไปวางไว้ที่หัวนอน ตื่นมาเราก็จะเจอแต่กองขยะครับ ทีนี้มันมีเคล็ดวิชาหนึ่งที่สืบทอดกันมาในหมู่พ่อค้าเชื้อสายจีน และสอดคล้องกับหลักฮวงจุ้ย นั่นคือการใช้พลังของตัวเลข เลข 8 ทำไมต้องเลข 8 ในทางฮวงจุ้ยเลข 8 คือเลขแห่งความมั่งคั่ง หรือ wealth ในทางสากล ถ้าคุณจับเลข 8 นอนตะแคง มันคือสัญลักษณ์ infinity หรือความเป็นนิรันดร์ไม่มีที่สิ้นสุด ศาสตร์นี้เชื่อว่าการนำเหรียญ 8 เหรียญไปวางไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องใต้หมอน มันไม่ใช่แค่การขอหวยนะครับ แต่มันคือการสร้างวงจรพลังงานหรือ energy flow เป็นการบอกจักรวาลในขณะที่คุณหลับว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะให้เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กลับมีคำอธิบายเรื่องนี้ที่น่าตกใจ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อครับ แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายแค่เอาเหรียญไปยัดไว้ใต้หมอนแล้วตื่นมารวยนะครับ จุดเปลี่ยนของเรื่องนี้มันอยู่ที่สภาวะจิตใจของคนทำครับ มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่หนี้ท่วมหัว เขาได้ยินเคล็ดลับนี้มาเขาก็รีบทำตามเลยครับ เขากวาดเหรียญ8เหรียญมากำไว้แน่นด้วยความโลภแล้วยัดไว้ใต้หมอน พร้อมกับคิดในใจว่า พรุ่งนี้ต้องรวย พรุ่งนี้ต้องถูกหวย พรุ่งนี้เจ้าหนี้ต้องไม่มาทวง คุณเดาได้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น วันรุ่งขึ้น เขาตื่นมาด้วยความปวดหัวหนักกว่าเดิม หนี้สินยังอยู่เท่าเดิม แถมยังทำเงินหายอีกต่างหาก เขาโมโหมากบอกว่าเคล็ดลับนี้หลอกลวง แต่ความจริงที่เขาไม่รู้คือ สิ่งที่เขาทำพลาดไปคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดครับ เขาเอาเหรียญไปวางก็จริง แต่เขาใส่พลังงานความขาดแคลนลงไปในเหรียญด้วย เขาทำด้วยความกลัว ความโลภ และความสิ้นหวัง เคล็ดลับของ 8 เหรียญใต้หมอนจะทำงานก็ต่อเมื่อ คุณหยุดวิ่งไล่เงิน แต่ทำตัวเป็นแม่เหล็กดูดเงิน และช่วงเวลาเดียวที่คุณจะทำแบบนั้นได้ คือตอนที่คุณกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่แหละครับ นี่คือช่วงเวลาทองคำที่วิทยาศาสตร์เรียกว่าคลื่นสมองทีต้า ถ้าคุณพลาดจุดนี้ไป ต่อให้เอาทองคำแท่งมาหนุนหัวก็ไม่ช่วยอะไรครับ เอาล่ะครับ ถ้าคุณพร้อมจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่เหล็กดูดเงินแล้ว เรามาดูวิธีทำที่ถูกต้องแบบที่คนโบราณเขาทำกันจริง ๆ ครับ ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมเหรียญ ให้คุณหาเหรียญกษาปณ์มา 8 เหรียญครับ จะเป็นเหรียญ10 เหรียญ5 หรือ 1 บาทก็ได้ ขอให้เป็นเหรียญโลหะ สำคัญคือต้องนำไปล้างน้ำเกลือก่อนครับ เพื่อล้างพลังงานลบ ล้างความสกปรก และล้างความทรงจำแย่ๆที่ติดมากับเงินออก เพื่อให้เหลือแต่พลังงานที่บริสุทธิ์ ขั้นตอนที่ 2 การวางตำแหน่ง Infinity ก่อนนอน คืนนี้เลยนะครับ ให้คุณนำเหรียญทั้ง 8 เหรียญมาวางเรียงกันใต้หมอน หรือใต้ผ้าปูที่นอนบริเวณหัว วางเรียงเป็นรูปวงกลม หรือรูปเลข 8 แนวนอนก็ได้ครับ การวางแบบนี้สื่อถึงการหมุนเวียน เงินทองไหลมาเทมาไม่รู้จบ ไม่ใช่ถังตัน ขั้นตอนที่ 3 จิตวิทยา 5 นาทีก่อนหลับสำคัญที่สุดครับ เมื่อคุณวางหัวลงบนหมอนที่มีเหรียญรองรับอยู่แล้ว ห้ามนะครับ ห้ามคิดเรื่องหนี้เด็ดขาด ให้คุณจินตนาการว่าเหรียญทั้ง 8 เหรียญนั้นกำลังแผ่พลังงานสีทองเข้าสู่สมองของคุณ หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองในใจว่า ขอบคุณเงินทองที่กำลังไหลมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันมีความสุข ฉันมั่งคั่ง และฉันปลอดภัย ทำความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้รับเงินก้อนนั้นมาแล้ว ยิ้มมุมปากนิดๆ แล้วหลับไปพร้อมกับความรู้สึกนั้น การทำแบบนี้คือแฮกสมองครับ สมองส่วน RAS หรือ Reticular Activating System จะถูกโปรแกรมใหม่ในขณะที่คุณหลับ แทนที่จะตื่นมาแล้วมองหาแต่ปัญหา พรุ่งนี้เช้า คุณจะตื่นมาแล้วมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็นครับ บางท่านอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแค่จิตวิทยาหรือเปล่า หรือเป็นแค่ความเชื่อ ผมอยากชวนมองมุมนี้ครับ การเอาเหรียญ8เหรียญไว้ใต้หมอน จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นกุศโลบายของคนโบราณครับ เหรียญคือตัวแทนของความแข็งแกร่งธาตุทอง เลข 8 คือความสมดุลและการหมุนเวียน การนอนทับเงิน คือการบอกจิตใต้สำนึกว่าเรามีเหลือเฟือ สิ่งนี้กำลังสอนเราว่า ถ้าเราอยากรวย เราต้องรู้สึกรวยให้ได้ก่อนครับ คุณไม่มีทางรวยได้ ถ้าคุณเข้านอนด้วยความรู้สึกยากจนทุกคืน เคล็ดลับนี้ไม่ได้เสกเงินให้งอกออกมาจากหมอนนะครับ แต่มันเสกสติปัญญาและความมั่นใจ ให้คุณตื่นไปหาเงินได้เก่งขึ้นต่างหากครับ คนที่ทำสำเร็จไม่ใช่คนที่นอนรอวาสนา แต่เป็นคนที่ตื่นมาพร้อมกับพลังงานที่เต็มเปี่ยม เพราะเขานอนหลับไปพร้อมกับความหวัง ไม่ใช่ความกลัว สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าคืนนี้หนี้สินของคุณจะเยอะแค่ไหน หรือปัญหาจะหนักหนาแค่ไหน ผมอยากให้คุณลองทำดูครับ มันไม่ได้เสียเงิน ไม่ได้เสียหายอะไร แค่เหรียญ8เหรียญกับใจที่ศรัทธาในตัวเอง ลองเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ใต้หัวหนุนของคุณดู เปลี่ยนจากความทุกข์เป็นเหรียญแห่งความมั่งคั่ง เปลี่ยนจากเสียงถอนหายใจเป็นคำขอบคุณ เชื่อเถอะครับว่า คืนเดียวอาจไม่เปลี่ยนชีวิตทั้งหมด แต่คืนเดียวที่มีคุณภาพ จะเปลี่ยนเช้าวันใหม่ของคุณไปตลอดกาล และเมื่อเช้าวันใหม่ของคุณเปลี่ยน ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนครับ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น สิ่งที่คน 90%พลาดแล้วทำให้เคล็ดลับนี้ไม่ได้ผล คือพวกเขาทำแค่ตอนนอน แต่ลืมทำตอนตื่นครับ จำที่ผมบอกตอนต้นได้ไหมครับว่า เงินคือกระแสหรือ currency ถ้าคุณเอาเหรียญวางไว้ใต้หมอนเฉยๆ นานวันเข้าพลังงานมันจะนิ่งครับ เหมือนน้ำในบ่อที่ไม่ได้ถ่ายเท เพราะฉะนั้นผมมีเทคนิคลับ 2 ขั้นตอนที่คุณต้องทำทันทีที่ลืมตา เพื่อกระตุ้นให้เหรียญ8เหรียญนี้ทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ เทคนิคลับที่ 1 ปลุกประสาทสัมผัสด้วยเสียงสวรรค์ ทันทีที่คุณตื่นขึ้นมา อย่าเพิ่งรีบคว้ามือถือมาดูไลน์เจ้าหนี้นะครับ ให้คุณล้วงมือไปใต้หมอนหยิบเหรียญทั้ง 8 เหรียญนั้นออกมาใส่ไว้ในอุ้งมือ แล้วทำแบบนี้ครับเขย่าครับเขย่าเบาๆให้เหรียญกระทบกันจนเกิดเสียงกรุ้งกริ้งที่ข้างหูของคุณทำไมต้องทำแบบนี้ ในทางจิตวิทยา เสียงของโลหะหรือเงินที่กระทบกัน จะไปกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวกับความพึงพอใจครับ มันคือการส่งสัญญาณเตือนสมองว่า เฮ้ย ตื่นได้แล้ว วันนี้เรามีเงินนะ เสียงเงินอยู่ข้างหูเรานี่ไง แทนที่จะตื่นมาด้วยเสียงนาฬิกาปลุกที่น่ารำคาญ ให้คุณตื่นมาด้วยเสียงของความมั่งคั่ง เชื่อมโยงความรู้สึกดีๆ เข้ากับเสียงนี้ และวันทั้งวันนั้น หูของคุณจะไวต่อโอกาส หูของคุณจะได้ยินแต่ข่าวดีเรื่องเงินทองครับ เทคนิคลับที่ 2 กฎการถวายคืน หรือ the law of circulation หลังจากเขย่าเสร็จแล้วคำถามคือเหรียญพวกนี้เอาไปทำอะไร เอาไปซื้อข้าวแกงกินเลยไหมคำตอบคือ ห้ามเอาไปใช้หนี้และห้ามเอาไปซื้อของใช้ส่วนตัวเด็ดขาดครับ เหรียญชุดนี้คือแม่บทหรือเงินขวัญถุงที่ผ่านการชาร์จพลังงานมาทั้งคืน วิธีที่ถูกต้องคือ ให้คุณหยิบออกมา 1 เหรียญจาก 8 เหรียญนั้นนำไปหยอดใส่กระปุกทำบุญ หรือแยกใส่กล่องไว้ต่างหาก เพื่อสะสมไปบริจาค ไปหยอดตู้บริจาค หรือซื้ออาหารให้สุนัขจรจาก ส่วนอีก 7 เหรียญให้เก็บใส่กระเป๋าสตางค์ไว้เป็นเงินก้นถุงประจำวันนั้น หรือจะเก็บไว้ใต้หมอนต่อก็ได้ แล้วหาเหรียญใหม่มาเติมให้ครบ 8 ในคืนถัดไป การทำแบบนี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือการบอกจักรวาลว่า ฉันไม่ได้แค่จะรับอย่างเดียวนะ ฉันพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ด้วย เมื่อไหร่ที่คุณกล้าสละเงิน แม้จะแค่บาทเดียวออกไปเพื่อคนอื่น จิตใต้สำนึกของคุณจะเลิกกลัวความจนครับ มันจะรู้สึกว่าฉันมีเหลือเฟือ ฉันถึงให้คนอื่นได้ และความรู้สึกว่ามีเหลือเฟือนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะดึงดูดเงินก้อนใหญ่ให้เข้ามาหาคุณ ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคุณตื่นมาทุกเช้าได้ยินเสียงเหรียญ ได้เป็นผู้ให้ ได้เริ่มต้นวันด้วยพลังงานบวก หน้าตาคุณจะผ่องใส แววตาคุณจะมีความหวัง แล้วคนแบบนี้แหละครับที่ใครๆก็อยากร่วมงาน ลูกค้าก็อยากซื้อของ เจ้านายก็อยากสนับสนุน เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่ไสยศาสตร์เลย แต่มันคือการเปลี่ยนตัวตนของคุณให้พร้อมรวยต่างหากครับ ลองทำคืนนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้า ตื่นมาคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่า คุณรู้สึกเบาสบายขึ้นไหม ขอให้คืนนี้หลับฝันดี แล้วตื่นมาเป็นเศรษฐีกันทุกคน สวัสดีครับ